ในช่องนันทวุฒิโสดากุลอีกครั้ง ครั้งนี้ผมจะมาเจาะเรื่องพระโพธิสัตว์มาแล้ว <laughs> อันนี้เป็นแค่ครั้งแรกเท่านั้นที่มาเจาะลงเรื่องพระโพธิสัตว์ ยี่สิบเอ็ด ตาราส ของสุริยะ พุทธะ ในวันที่ แปด พฤษภาคมของพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ดู สามพัน เก้าร้อยแปด สาม หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง โดย ทัศเสมรินโปเช มาอ่านเจาะจงให้หมดเลยดีกว่า ถึงเพื่อนๆทั่วโลก เนื่องจากถ้าความเมตตาที่รู้แจ้งของเธอแสดงออกมาใน มากมายเพื่อประโยชน์ต่อสัตว์โลก อาการเหล่านี้สะท้อนให้ เห็นถึงความต้องการของมากมายของสรรพสัตว์ซึ่งรวม ที่อันยาวนานความสุข และอุปสรรคและก็ช่วย พ้นให้พ้นจากอันตราย หมายความว่า หมายก็คือพระนางตาราองค์นี้แทนความเมตตาที่จะได้ แห่งความรู้ที่เบิกบาน บานรูปแบบในหลายรูปแบบ ประโยชน์ของพระนางตา ของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือประโยชน์ของสัตว์ทั้งหมดเนี่ย จะเขาบอกว่าอาการพวกนี้จะสะท้อนถึง ต้องการของสัตว์ของสัตว์ทั้งหมด แล้วก็ปกป้องชีวิตความยืนยาวนานของ เขาเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดก็คือเอาชนะความสุข ทุกข์ทั้งหลาย และภัยอันตราย ทาราเป็นหนึ่งใน แล้วมา โทษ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  โทษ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 ขอโทษขอโทษผมไม่ได้ อ่านท่านี้หรอก ผมจะมาอ่านรัดข้ามไปเลย มันจะมีภาพให้อ่านอยู่ในนี้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวขอหาก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น หารูปพระนางตาราก่อน ไหนรูปหายไปไหนวะ เดี๋ยวหารูปก่อนครับทุกคนแป๊บนึง พบแล้วครับ องค์แรก <laughs> ผมจะขอสะกดชื่อให้ทุกคนอ่านแล้วก่อน องค์แรกมีชื่อว่าทาราแดงวีรชน หรือในภาษาอังกฤษก็คือ คือ เอ้ย มันมีคำแปลแล้วนี่หว่า ปาราวิ วิราธา ปาราวิทาตาระแล้วกัน มีชื่อภาษาอังกฤษว่า พีพา รับทุพา วิดอนมา มีพิธีของเธอมีความเปลี่ยนแปลงอำนาจของอื่นๆได้ ย่องในแง่ของประวัติศาสตร์เธอยกย่องทาราด้วยเรื่องของเธอแสดงความเคารพต่อ The Swift of The Swift One วีรสตรีเขาหน่อย น่าดุจสายฟ้าแลบ ผู้ เปิดดอกบัวเกิดจากน้ำตาของผู้พิทักษ์แห่งโลกทั้งสาม ของ ห้องก็คือ ยี่สิบเอ็ด S หนังสือมากกว่านั้นโอมตาเรตูตาเรตู ตุเรสวะ เฮสวะ สารวา เดดาทู เรนะ วชัม คุรุโซฮาความหมายว่าธรรมะโดยยะ นะธัมโมยะ นะตรงกลางบนดอกบัวสีเหลืองเลย นั่นคือโอมมันกลายเป็น เป็นตารา ท่านเป็นทาราเดอะ ฮีโร่สีแดงและเปล่ง <coughs> ขอประทานภัย สีแดงและเปล่งประกายครับ โดยมีใบหน้าเดียวและมีแปดแขนมือคู่แรกจับ คันที่มงกุฎถือวัชระและก็ กระดิ่งคู่ที่สองถือธนูและขัดธนูคู่ที่สาม นูคู่ที่สามเป็นวงล้อแล้วก็สัง คู่ที่จริงๆแล้วสังเนี่ยอาจจะ ตัดออกก็ได้นะดูดีๆเนี่ยสังตัดออกก็ได้เป็นหอกก็ได้มั้ง ถือดาบและบ่วงเธอจะมี สงบและนั่งอยู่ในท่าวัชราหรือปริยา ยันนะหน้ากากประดับด้วยผ้าไหมเลย นี่ทั้งหมดมีพระนัก ยิ่งของแสงจันทร์เธอสวมมงกุฎด้วยไฟ โรจนะ ทุกคนนี่รูปทำนองเนี้ย เธอจะเป็นรูปสีประเภทเนี้ย ถ้าทุกคนยังไม่รู้จักแล้วก็ขยายดูก็ได้ถ้ายังไม่เชื่อ นี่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 อันเนี้ยจริงๆก็คือวัชระนั่นแหละแต่เป็นวัชระที่ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ ดูดีๆนะ วัชระทั้ง สองอันเนี้ยดูไม่เหมือนกันเลย ถ้าอันนึงอันเล็กๆอันนึงมันขยายถ้าขยายนี่คือกระดิ่งนะเนี่ยดู อันอันเนี้ย อันนี้วงล้อก็จริงแต่ผมเรียกว่าธรรมจักรดีกว่าธรรมจักรดูจะเหมาะกว่า ธรรมจักรมีแปดชิ้นนะทุกคน อันนี้ถือดาบ อย่าอย่าไปฟังเสียงมามาของมันหรอก อันนี้ก็บ่วงธนูอันนี้หอกเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นหอก แล้วก็สังก็ได้ แล้วก็ธนู กับลูกศร แล้วถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็จะโอเคอยู่ก็ยังโอเค ที่ถือดาบอันเออเออโอเคหมดเออโอเคเออเออเออถือสังเออก็ตามใจแก เนี่ยภาพเนี้ยดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เลยเห็นไหมดูไม่ค่อยชัด นั่นก็เออตามใจเถอะ เนี่ยทุกคนลืมบอกไปว่ามันจะถ้าเราค้นมาทางเนี่ยมันจะมา มันสามารถบอกว่าจำนวนถึงยี่สิบเอ็ดมันจะมี บอกว่าอะไรบ้างเนาะมาองค์ที่สองมาไปกันต่อ องค์ที่สองนี่คือชื่อว่าแสงจันทราตาราขาว คือในภาษา หาแบบดนมาก็คือคือ คาโม คาโมดา จากคติขยี ขยีโดโดนมา จันทรกันติตารา นี่ของเธอมีไว้ให้โรคติดเชื้อสงบลงเธอได้รับการยกย่องในแง่ของความสว่างและความ หลังของใบหน้าของเธอชื่นชมทาราด้วยความ และความสดใสของใบหน้าของเธอแสดงความเคารพต่อคุณ ด้วยใบหน้าที่เหมือนพระจันทร์เต็มดวง ดวงติ ร้อยในฤดูใบไม้ร่วงรวมกัน รวมกันเป็นดวงเดียวสว่างไสวด้วยแสงเจิดจ้าเหมือนกลุ่มดาวนับพัน ฐานท่องยี่สิบโอ้ย โอมตาเรตูตาเรโอ้ย แต่มันเปลี่ยนตรงนี้ออกหมดเลย โอมตาเรตูตาเรตูส สารวา มาพา พามชิน ชินทีมกุรุโซฮา แปลความหมายคือบนดอกบัวและดวงจันทร์ จากทีเอมีทารา อาสีขาวที่มีใบหน้าสามหน้า ขาวน้ำเงินและเหลือง และมีแขนถึงสิบสองข้างมือคู่แรกอยู่ใน ท่าไตร่ตรองก็ท่านี้ เนี่ยมือที่สอง แล้วก็ถือ ธรรม จากวง วงล้อ อัญมณีและพวงมาลัยดอกไม้อีกอันหนึ่งที่ ค่ะ ถ้ากระดิ่งเจียวจิกน้ำบางครั้งก็เป็นแจกันสมบัติและหนังสือ นี่ไง เออ ดูองค์นี้องค์นี้ก็อยู่ท่า ท่านั่งนั่นแหละที่เราเห็นบ่อยก็จะเป็นท่านั่ง สิบสองแขนสีอืมดู เอาเข้าจริงนะสีแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยหรอกนะ ถ้าเป็นแบบภาพจริงก็จะไม่เป็นแบบนี้ เนี่ยตรงเนี้ยแขนสี่แขนคือเป็นที่ละสี่แขนน่ะถ้าเป็นสิบสองแขนก็มีแค่สี่แขน สี่คู่เนี้ยจะอันนี้ท่าไตร่ตรองอันนี้ นี่ถือตรีศูลอันนี้ถือแจกัน อันนี้ถือธรรมจักรอันนี้ถือเพชร นี่อันนี้ถือดอกบัวอันนี้กระดิ่ง วัชระอันนี้ มาลัยอันนี้ก็เป็นคัมภีร์หรือหนังสือแล้วก็ หม้อดอกไม้ นี่แหละ ส่วนแบบนี้ก็โอเคอยู่คือถ้ายืนก็ยังโอเคเหมือนกัน เออโอเค ไปองค์อื่นต่อ ดีกว่า องค์ที่สาม องค์นี้ตาราสีทอง ชื่อว่า เซอร์ดร็อกเชน ซีโดนมาตาราหรือ กันนะ กันนะ กันนาคะ วนตารา พระราชินีของ พระราชพิธีของเธอมีไว้เพื่อยืดอายุ ในแง่ของสีการตกแต่งลายมือและสาเหตุของเธอยกย่องตาราด้วย เธอสิ แห่งความเคารพสีทองคำน้ำเงินมือ บทสมบูรณ์ที่เกิดจาก ฝึกฝนให้อย่างมีวินัยศีลธรรมความอดทนความพยายาม ที่ได้ปัญญาเออโอเค อันนี้ก็ ดูเห็นไหมถึงแม้จะบอกว่าโอมกับโซฮาเหมือนกันแต่ เรโซ เรแบบเออใช่ ในตรงเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยสามครึ่งเนี่ย เนี่ยจะเป็นบทสวดต่างกัน โอมตาเรตูเร ตาเรตุเต เรตูเรสวะอายุ ยุหุเย เร โซฮาก็คือความหมายก็คือบนที่นั่งดอก และดวงพระอาทิตย์จากอา อีมีนาราสีทอง ทองหรือสีเหลืองที่มีใบหน้าข้างเดียวและมีแขนทั้งสิบ ข้างมือขวาของเธอถือประคำ ดาบลูกศรวัชระไม้เท้า ริบบิ้นไหมบ่วงดอกบัวกระดิ่งและคันธนู อ่า นี่ทุกคนเออตรงสเปคเดียวกัน เนี่ยอย่าเผลอไปเรียกว่าเป็นไม้กอล์ฟนะจ๊ะ เพราะอันนี้ผมเรียกว่าไม้คทาแล้วกันเพราะถึงแม้มันไม่ได้ยาวแต่ผมก็ยังเรียกว่าไม้คทาอยู่ดี <coughs> เนี่ยใช่เนี่ยอันเนี้ย ใช่ อันนี้ก็ ดูไม่ค่อยเรียกแบบนั้นถูกสักเท่าไหร่อันนี้มันต้องเรียกว่าไม้คทา อย่าไปเชื่อเขาว่าอย่างนั้น ดอกวัชระ ระอะไรวะลูกศร ดาบ บ่วงดอกบัวกระดิ่งแล้วก็ กระดิ่งซ้อนแล้วก็ผ้าหรือ ดูอีกอันหนึ่งก็ได้ โอเคสิบก็สิบ ไม่สนใจมัน อันที่สี่ พระนางตาราทองคำแห่งคราว คราวมีชัย นี่แหละองค์นี้ที่มีสีก่อนแต่มันก็สวยนะถ้าเป็นภาพจริงจะสวย มากขึ้น องค์นี้มีการโอ้ยแปลไว้แล้ว อุสนิสาวิจา จาระ วิจายนะนา โอ้ย ธนภัย อุสนิ อุสนิสาวิจายา นิสาวิจายาตารา โอ้ย เหลือนานพิษร้ายแรงที่ไหน เจ้าและพระโพธิสัตว์มีต่อเธอด้วย ย่องโดยเธอได้รับเกียรติบัตรจากพิชิตและพระโพธิสัตว์ การแสดงความ เคารพต่อคุณที่เหนือกว่า เฮ้ยลืมวางแผนว่าอันนี้จะแยกไปทีละองค์เลยแล้วกันเจ็ดองค์เนาะ วิชาของ ผู้ซึ่งการกระทำแห่งชัยชนะนั้นได้ขีดจำกัดและผู้ใด สามารถจากการบุญแห่ง ที่ซึ่งบรรลุความสมบูรณ์แบบประกาศมันตราก็ ชื่อว่าโอมตาเรตูตาเรตูตุเรโซฮาสวารา ผู้กันนะ ผู้กัน นาผัด เทมกุรุสวาหา ดอกบัวสีเหลืองและดวงจันทร์จาก ทียูทีมีท่าราศี เบหน้าเดียวและสีแขน มือขวาให้ประโยชน์ถือรูปประคำด้านซ้าย มือหม้อ ด้านซ้ายมือ <coughs> หม้อน้ำแล้วก็ไม้กอล์ฟเห็นไหมเขาบอกว่าไม้กอล์ฟนี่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  ไม่ต้องไปเรียกว่าไม้กอล์ฟ <coughs> เอาไม้กระทาดีกว่า แล้วทั้งห้าพระโพธิสัตว์ก็คือท่าท่านั่ง เนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม รูปเนี้ยไม่ใช่ไม้กอล์ฟนี่ไม้กระทาชัดๆเลย นี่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  คาถา อันนี้มัน เขาถัด นั้นว่าเป็น ไม้คาถาอีกอันหนึ่ง องค์ที่ห้า หายเอาหายไปไหน เอ๊ะ โอ้โหอยู่นี่เอง ขณะตาประกายเสียงหำชื่อว่าฮัมสวารา หานะ ที่นี้ ฮัมสวา ฮัมสวารานะ ทินิตารานะทินินะทินีตาราเออ ฮัมสวารา โฮมสวาราเออโฮมสวาราดีกว่า โฮมสวารา โฮมสวารานะที่ นีตารา ไม่เพื่อปราบเธอเลย ปราบเธอเลยเอาไปปราบศัตรูปราบอะไรทำนองเนี้ยทุกคนอย่าไปคิดมากนะ ยากโอเค ยกย่องตาราด้วยสภาพที่ไม่เอื้ออำนวยก็คือสภาพที่ไม่ค่อยปกติ ติ ให้ความเคารพต่อด้วยอักษรที ตูตา ราและหะและหม เติมเต็มด้วยขอบเขตความปรารถนาที่ ถังและพื้นที่โลกทั้งเจ็ดอยู่ในใต้เท้าของคุณ ของคุณคุณสามารถ ทั้งหมดให้คุณมีความสุขได้มันตาว่าโอมตาเรตุ เรตุเรโสหะอากาชะ ชา ชายริโซหาบนพระ จันจับทีเอมีตาราสีเหลืองที่มีใบ หน้าข้างเดียวและแขนสอง ข้างขวาให้ หลบภัย และมือ ถือดอกบัวสีเหลืองเอออันนี้ก็โอเค เนี่ยมันพอ เหมือนอยู่ ยังเหมือนกันอยู่ มา องค์ที่หก เราจะจบแค่องค์ที่เจ็ดแล้วก็ถัดไป คือจบคลิปทันทีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะวันพรุ่งนี้จะถ่ายอีกทีนึง ตาราองค์ที่หกชื่อ เป็นตาราที่มีชัยเหนือสามระดับของโลก ชื่อว่าตรี ตีลุกยาวิจา จายาตาราพระราช พระพิธีของเธอ เธอกำลังลบล้างความ เครือและความ วิเศษเธอได้รับการยกย่องจากเทพผู้หญิงในทางโลกอีกด้วย ย่องโดยตาราที่ได้รับการบูชาจากเทพ ในทาง โลกและแสดงความ เคารพต่อคุณที่หาพระอินทร์อัคนีพระพรหม <laughs> โอ้โหเอาถึงขั้นนั้นเหรอพระอินทร์เอ้ย ท่านก็นั่นแหละสู้ไม่ค่อยอสูรไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แต่พระอินทร์ที่เป็นแบบนั้นนะอันนั้นเป็นพระอินทร์อินเดียนี่พระอินทร์ไทย พระพรหมพระวายุและเทพเจ้าผู้หญิงอื่นๆและก็ ชั่วร้ายซอมบี้ผู้กิน กินกลิ่นและให้ความเสียหายด้วยความเคารพยกย่อง โอมตาเรตูตาเรตูตูเรสะ อาบีกัน อาบีกันนะ ชาทารุ นิโสหาผมก็จะบอกว่า วันเสาร์เนี่ยผมอาจจะทำละแต่ไม่ทำแบบวันเนี่ย ตอนเช้าแต่จะทำเป็น ตอนหลังแทน อย่างที่มีนั่งอาบแดดอยู่จากอาย ตาราองค์ สีแดงมีใบหน้าเดียวแล้วก็มีสีแขนลง ขอคนแรกถือ ถือวัชระแล้วก็ดาบที่ ดาบที่สองมือ ซ้ายคนแรกมีนิ้ว ที่ที่คุกคามและที่ สองก็คือบ่วงเธอนั่งอยู่ในท่าพระโพธิสัตว์อีกละ ก็คือท่านั่งแบบ ปกติก็ได้นะ ไม่ได้ก็อาจจะเป็นท่าปกตินี่แหละมาสุดท้ายแล้วสุดท้ายด้วย จริงๆจะทำถึงสาม อี พี นะบอกก่อน สาม อี พี ไปเลย แล้วก็จะไปนอนไปทำอะไรแล้วก็ไปนอนไปให้ได้แรงแล้วก็จะไปไปโรงเรียนได้ง่าย มาเป็นนักเรียนอยู่นั่นแหละแต่ว่าผมจะมาอ่านให้ฟังเลย คนที่ยังต้องศึกษาเรื่อง หรือว่าอยากศึกษาทิเบตต่อก็มาศึกษาให้ผมเนี่ย ทำผู้สยบต่อ ก็คือวัตถี วดีพระ มาดานีตารา วดีพราม วดีพรามณี พรามา วดีพรามณี พรามดานี วดีพรามนา วดีพราม วดีพราม พรามดานีตารา ที่ของเธอคือการเปลี่ยนจิตสำนึกอย่าง สูตรอากาศ อาการนิสถาน ในช่วงเวลาที่แห่งความตายและได้รับการในแง่ทำลายล้างศัตรู ทำลายฝ่ายตรงข้ามแสดงความต่อ พูดว่า เทและทำลายสิ่งกีดขวางศัตรูโดยสิ้นเชิงคุณระงับด้วย ขาขวาและเข้า เข้าและ ชดด้วยไฟที่รุนแรงขอนำโอมตาเรตุตาทวารามิ ยาอาวะ วนาม ยามเยโซหา และดวงอาทิตย์จ้ะ จากมอทอ ที่ดำสวมเสื้อผ้าสีเหลืองดุร้ายมี ผมสยาย เดียวและสีแขนมือขวาแรกถือล้อดาบ มันเป็นวัชระบางครั้ง นี่อีกมันทำนิ้วชี้คุกคามเธอมี มีท่าพระ เตลี่ดาใหญ่ ขาซ้ายมา นี่ไง เออเนี่ยตรงเป๊ะเลย แต่งงมากว่าเธอจะเอาสีไหนกันแน่เนี่ยโอ้สีดำก็มีด้วย แต่นี่ไม่ใช่สีดำนี่มันสีเขียวชัดๆเลย อือฮึ งั้นมาดูองค์นี้แล้วผมจะได้ไปปิดช่อง ไม่ใช่ปิด YouTube องค์เนี้ยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรแต่ผมชอบสีเขียวนะดูสีเขียวจะดูเข้ากันกว่า เนี่ยและที่สำคัญคือขาทั้ง สวยที่สุดในโลก โอเคจบแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย